สำบายดี สวัสดีครับ หวยลาวพัฒนาเลขเด็ดหวยลาวประจำงวดวันที่2ธันวาคม ก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เรามาดูเลขเด่นเลขเด็ดหวยลาวประจำวันที่2ธันวาคมครับ ของเจ๊นกบารมีมหาเฮง999 นะครับ เลขเด่น 3 ตัวเน้นๆครับ 880 088 061 160 ขอทุกท่านโชคดีมีชัยถูกผลหวยลาวพัฒนากันทั่วหน้านะครับ